เจอเห็ดแล้วค่ะทุกคนกรี๊ดดังไม่ได้นะคะนี่ค่ะ ทุกคนเราขอแบบนี้อีกสัก20 ดอกนะ พี่น้องมึงนี่อู้จะเป็นคัก นี่ดอกบานดอกจูม เราเก็บหมดเห็ดใครก็ไม่รู้นะ จุ่มๆเลยตัวนี้
เห็ดเผิ่งขมพี่น้อง
นี่ โอ้
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ค่ะ มาหาเห็ดแต่เช้าเลย เอาโคมมาพี่น้อง ตื่นปุ๊บเลยก็จับรถจักรมาปั๊บเลยเด้พี่น้องเอ้ย เฮาสิมาแต่เช้ากว่ามื้อนั้นเนาะ โตเกียวกำลังเยิงโคมเบิ่งพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่
หาเห็ดพี่น้อง ที่แน่เห็นเห็ดอยู่บ่นี่
เช้าพุ้นเนาะ
แต่ตี 5เลย เห็นดอกเห็ดอยู่บ่เด้
ใบไม้ก็หลายพี่น้อง
สบายดีและสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาหาเห็ดแต่ตี 5เลยพี่น้อง ป่าที่เฮาเคยเอามื้อนั้นแหละเห็ดละโงกเนาะสิพามาเบิ่งพี่น้องมาหาหม่องนี้แต่เช้าเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไปไป
เว้าดังบ่ได้จั่งใดคนได้ยินพี่น้อง <laughs> มามามา เข้าป่าหาเห็ดแต่เช้าเลยมื้อนี้ ยุงหลายเด้พี่น้องเอ้ย บ่มีแบบครีมทากันยุงพี่น้อง เฮาก็เลยใส่เสื้อแขนยาว ขายาว เกิบบูทเนาะ มาลุ้นนำกันอีกพี่น้องมื้อนี้ มันก็สิฮกแหน่เด้อพี่น้อง ใบไม้ใบตอกปกคลุมหนาแน่นเลยพุ้น
บ่ได้มีต้นไม้หลาย
เพิ่นปิวมาเด้
ใบไม้หลาย ต้นไม้หลายนะ
และอันนี้มันคือเห็ดอะไร น่าจะเป็น บ่ฮู้คือกันพี่น้อง จักเห็ดหยังอันนี้ หามาเรื่อยๆพี่น้องนี่ เข้ามา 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 นี่ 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 โตเกียว นี่ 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 พี่น้อง
โอ้ หมาน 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 ว้าว พี่น้อง หมาน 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 คันเฮาบ่สะหั้นนะ มันก็สิเป็นบานแบบนี้แหละ
แม่น
จั่งเห็น ถ้าบ่สะก็บ่เห็นเลยเด้ ถ้าบ่อยากให้มันบานตื่ม เอาอันนี้ออกพี่น้อง นี่ ตัดออกเลย มันจะบ่บานตื่ม นี่
เรียบร้อย หมานแล้วสองดอก
หมาน หมาน หมาน
เห็ดเผิ่งขมพี่น้อง มามาพี่น้องโตเกียวเห็นแล้วเพิ่นว่า โอ้
เฮาน่ะ จะเอาดอกจุ่มๆเพิ่นนะพี่น้อง เพราะว่าใบไม้มันหลายนะ เพื่อสิเห็นเนาะ แต่ว่ามาเห็นดอกนี้พี่น้อง ดอกบานคือเก่า นี่ แต่ก็ดีกว่าบ่ได้ใด
แม่น
เพิ่นขายแบบนี้ก็มีได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็พยายามเขี่ยหาอยู่ได้ดอกจูมนะพี่น้อง นี่ โอ้ย ดอกบาน เฮาสิเอาอันนี้ออกก่อน ตีนเพิ่นหั้นนะ มันออกบ่อนเป็นแปลนเนาะน้องเนาะ เออ ไปเลาะหาต่อพี่น้องบาดนี้ ยุงก็หลาย โอ้ ยุง โหละ
โตเกียวเห็ดใคร เห็ดใคร
ไหน โอ้ เห็ดใครเนี่ย
นี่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  มาเบิ่ง มาเบิ่ง
โอ้โห เห็ดใคร โอ้ มีดอกบานดอกจูม เราเก็บหมด เห็ดใครก็ไม่รู้นะ จุ่มๆ เลยตัวนี้ เพิ่นขายแพงเด้เห็ดไข่นี่พี่น้อง เพราะว่ามันแซ่บเนาะ
แม่น ป่น
เบิ่งเห็ดเฮา เห็ดละโงกแล้วก็เห็ดดินเด้อพี่น้อง อันนี้นะ นี่ สิเอา เวลาเห็นอันคนที่เพิ่นหาเห็ดดิน เฮาสิเอาให้เพิ่นเนาะ
แม่น
นี่
โอเค
ถ้าได้หลายก็พอได้แกงเห็ด
ได้ทุกอย่างเลย
นี่เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งได้ดอกหนึ่ง ได้สองดอกพี่น้องนี่
อ๋อ
เห็ดผึ้งหวานนี่ นี่พี่น้อง
โอ้ สวย สวย
สองดอก มื้อนั้นได้ดอกหนึ่งเนาะ
แม่น
สองดอก อ้าว มีเห็ดไข่เสือแถวนี้
เห็ดน้ำหมาก นี่ งามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ตะเว็นขึ้นแล้ว มีแต่เห็ดน้ำหมากงามๆ พี่น้องนี่ สีชมพูแบ๊วๆ
ปกติแถวนี้นะเป็นป่าเห็ดละโงกเนาะพี่น้อง เห็นเขาเจ้าถ่ายลงปีที่แล้วนะ เขาเจ้าบ่กิน เขาเจ้าถ่ายลงแล้วคนมาเต็มเลย ปีนี้จักแนวใด มีคนหาก่อนบ่หรือแนวใดเนาะ
จักว่า
ใบไม้นี่ก็ปืดปืดปืด มันหนาแฮงพี่น้อง ใบไม้เนาะ เพื่อสิเห็น คันดอกบ่บานกะบ่เห็น คันสิเว้าแล้วกะเนาะ เพื่อสิปืดพี่น้อง เฮาก็ปืดได้ดิ เขี่ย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 พี่น้อง
อันนี้โจรอยู่ในโหมดคิตตี้หรือเปล่า
ยุงหลายพี่น้องเอ้ย
ไป หาต่อ หาต่อ สู้ๆ แม่นเห็ดไข่อยู่บ่พี่น้องนี่ แม่นอยู่บ่เนาะ น่าสิแม่นอยู่ดอกเนาะ อุ้ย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 พี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พอพอพอเห็นดอกบานเพื่อนก็เลยซักลงไปซักลงไปเห็นเห็ดเพาะบัดนี้เอ้า
อุ้ย
ถูกเห็ดเพาะได้หน่อยนี่ นี่ น้องนี่ คิดว่าบ่แม่นซับลงไปนี่เห็นดอกบานเพิ่นนี่พี่น้องนี่ ดอกแตกดอกอันแก่เนาะ มีเฉย
เจอแล้ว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 
เอ้าน้องไข่เห็ดละโงกไข่เห็ดละโงก
ใช่
นี่น้อง นี่ ปลาทุกป่านี้จังหมาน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 แม่นอันนี้ก็แม่นนี่
เดี๋ยวนี้แม่นเนาะ
แม่นบ่อันนี้ก็ได้ มึงดูตัวนี้ แม่นบ่นี่น้อง อันนี้คือมีนอเจาะ
เหี่ยว
เอาคือเก่า
เอานี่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 
ปลาทุกป่านี้จังเห็นไข่เห็ดละโงก พี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองเด้อนี่
มันจะแตกเนาะ
ตัวนี้ อุ้ยนี่เหลืองๆเด้อนี่น้องนี่ น้อง เอ้า
มา
ลูกมากับใคร พี่น้องหมาเขาเจ้าเอา หาเห็ดลูกหาเห็ดไปไปจากหมาผู้ใดพี่น้องเลย
โอ้ยอยากหายังหาไปทอด
ไปด้วยกันไหมล่ะหาเห็ดนะ
โอ้ไปดอก เบื่อแล้ว
เบื่อแกงเห็ดแล้วเหรอ
ใช่ เอามาอีกแล้วตัวหนึ่ง
ไปไหนล่ะ ป้าเอ้าไปคือรู้จักกันนี่ ลูกเจ้าซักเอาเห็ดกันนี่
แม่นแม่นแม่น
หอยนี่
ไปหาเห็ดละโงกต่อพี่น้อง จักหมาผู้ใดดอกจะน่ะเอาเมื่อเฮือนนำสะบ่นี่เนาะ จักหมาผู้ใดดอกพี่น้องเอ้ยสิเมื่อนำละบ่นี่ ผล อะไร
เรามาเจอต้นสะเม็กแดงนะคะทุกคน พี่น้อง ไผ่เคยเห็นหมากสะเม็ก ไผ่เคยเห็นหมากสะเม็ก นี่บอกคิดว่าจะมีหมากสะเม็กแถวนี้
เนาะ
แม่น สะเม็กแดงเด้อพี่น้องนี่ ซิมเบิ่งว่าหวานบ่ ตะกี้เขาไปหากินนะพี่น้อง
แม่น
หายากได้ต้นเป็นหมากเนาะ ซิมก่อน
อร่อยไหม
ธรรมดาก็อร่อยอยู่
<laughs> น้ำมาเลย
อ้าวไปน้ำเฮาเลยบัดนี้เอ้า
โอ้ยน้อง
ชื่อโหน่งนะลูกนะอันนี้ชื่อโตเกียวนะลูกนะ หนูนะชื่ออะไรไอ้ดำ <laughs> ไอ้ดำชื่ออะไร โหน่งเอาไปจัดในบอกขมักแดงนะพี่น้องคนขายต้นหนึ่ง
มีมาใน
5-6 หมื่นบาท ต้นที่เพิ่นเอาไปแต่งสวนเนาะ
ได้นี่ต้นเพิ่นนี่
ใช่ เรียกต้นเพิ่นใหญ่แห้งเนาะ
อืม
ต้นที่เป็นหมากนะมันใหญ่แห้งเด้อพี่น้อง มันแก่แล้วมันจะเป็นหมากเนาะนี่ มันหล่นไปใกล้สิเบิร์ดอะไรหนูอุ้ยกำลังเป็นอีกเยอะเลยเอามานี่น้อง เอาลองไปจัดมึงเนาะ
อืม ยื้อเอายื้อเอา
นี่ไง พอแล้ว เจอเห็ดแล้วค่ะทุกคนกรี๊ดดังไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ทุกคน เห็ดเหลืองๆเลยอ่ะ อุ๊ย หมาน หมานแล้ว หมานแล้วค่ะ ทุกคน เราขอแบบนี้อีกสัก 20 ดอกนะ เดี๋ยวจะแกะอันนี้ออกก่อนนะ เพราะว่าไม่ให้มันบานกว่านี้ไง ถ้าเราไม่แกะออกแล้วมันจะบาน โอ๊ย อะไรลูก เห็ด เห็ดลูก พี่น้องเบิ่งนี่ อู้ย จะเป็นคักเนาะ ขออีกสัก 20 ดอกนะคะ ทุกคน นี่แกะออกเลยอันนี้นะ เวลาเราไปแกะเราก็ต้องแกะออกอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าอย่างมันมีขี้ดินนี่ เราต้องการแบบนี้ค่ะทุกคน
ย่างเลาะหามาแต่ไกลแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมิดซีรีส์อยู่เลย จักเป็นแนวใดมื้อนี้
มีคนหาก่อนแล้วเขาจะเข้าไปใน
แม่น ไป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  ก็หาสิ 6 โมงครึ่งพี่น้องเอ้ย หาต่อไปนี่แหละ คันผู้ใดคิดว่าสิลางานมาหาเห็ดแล้วเซาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เฮ็ดงานต่อไป หาเห็ดนี่คือสิบ่ทันเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ ขนาดเฮามาเช้าแล้วได้นี่
กล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้ป่า
งามเนาะ สวยสวยสวย
เอาไปมัดใส่ต้นไม้
โอเค หมาสองตัวมานำเฮาเลยพี่น้อง โอ้ย นำทางก่อนเลย
ต้นสะเม็กหลายเลย
ต้นสะเม็กหลายขนาดเลยพี่น้อง สะเม็กแดง
ดูเห็ดแก่นี่ ดอกแก่ๆ ใช่ไหม
เห็ดอะไร
เห็ดเผาะเต็มเลย
เห็ดเผาะเต็มเลย
เห็ดเผาะเต็มเลย ดอกมันแตกเลยพี่น้องเอ้ย นี่เต็มเลย มีเห็ดอ่อนบ่จัก นี่น้องนี่ พวกนี้เต็มเลยนี่
จังว่าเนาะ
ดอกแก่ค่ะ
นี่นี่พี่น้อง ดอกแก่ มีแต่ดอกแก่พุ้น
นี่หาเบิ่งดอกอ่อนด้วยก่อน
อะไร อะไร อะไร
แมงกอกพี่น้อง กิโลละ 1,200 มาเบิ่งนี่ น้องนี่ บ่เคยเห็นจักเทื่อแมงกอกพี่น้อง บ่เห็นแต่ในโทรศัพท์ เพิ่นไปหาอยู่สวนอ้อยเนาะ กิโลละ 1,200 บาท อยู่ลาวก็มี ได้เห็นเขาเจ้าไปหา
นี่ ตุ้ยเนาะ
เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ สะเบิ่งแถวนี้นะพี่น้อง มันอยู่ในฮูเนาะ เราจะไปหาเนาะ
แม่น
มันบินไหมล่ะ
ไม่รู้ ดอกกระ แม่นบ่ดอกกระเจียว
แม่น
<laughs> สวยนะ
แม่นบ่น้อง
จัก
เอามาปลูก
เสียมเพิ่นก็เป็นตาได้แท้เนาะ
ดอกกระเจียวได้หมดทุกอย่างวันนี้อะ ได้หมดทุกอย่างเลย
ยกเว้นเห็ดปวก
เห็ดปวกบ่ได้เนาะ เห็ดเผาะก็ได้แล้ว ละโงกก็ได้แล้ว ดอกกระเจียวก็ได้
ได้เนี่ยละดอกสองดอก
กล้วยไม้ก็ได้แล้ว แมงกอกก็ได้แล้ว <laughs> ดอกกระเจียวก็ได้แล้วนี่พี่น้อง
เอาทั้งฮากเลยเนาะ
แม่น
เอามาปลูก
มันมีฮากไม้นี่เต็มเลยนี่
งามนะดอกนี่ ถูกไหม
บ่ได้ขาดได๋ หนูเอ้ย นี่เป็นหัวเลยนี่ เอามาปลูกเลย ไป
ไป
ไอ้ดำ
เมือแม่
ไอ้ดำ ดำนิน
โอ๊ย โดดใส่เลย
ไอ้ดำนิน บ้านแกอยู่ไหน
ไม่มีบ้าน
ผมไม่มีบ้าน ผมขออยู่ด้วยได้ไหมครับ ไม่ได้ลูก
หมาอยู่เฮือนก็หลายแล้วลูก
ไม่ได้นะลูกนะ
เอ๊ะเจ๊เจ๊
ผมขอไปด้วยนะครับ ไม่ได้ พอแล้วลูกเอ้ย อยู่ป่าไปดีแล้วลูก หากินของธรรมชาติ
โอ้ย บ่ให้เมือนำได้
กลับบ้านลูกสองตัวน่ะ ไอ้ขาว มึงไม่ต้องไป กูไปเอง กูจะไปกับเขา ไอ้ขาว อย่า อย่า มึงอยู่นี่นะไอ้ขาว มึงจะไปกับคนสวย
ไป ไป เมือ
ไม่
เมือ
ไม่
ไป
ไปด้วย กลับบ้านด้วย
ไป
ไม่ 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 แต่คนสวยไปด้วยครับ เออ คนสวยครับ
โอ้ย ไป เมือ
ให้ไปนำดอกลูกเอ้ย อย่าพยายาม
อย่าพยายามเลยลูกเอ้ย อยู่เฮือนก็ลำบากไว้แล้ว
ขนาดคนเนี่ยยังไม่มีอะไรจะกินแล้ว อย่าเลยลูก หาเห็ดก็ไม่ได้ พี่น้องเตือนภัยเนาะ เตือนภัยแมง แมลง เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ่ง แมลงชนิดนี้อันตรายมาก เฮ็ดให้คนลาวเสียชีวิตหนึ่งคนเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ฮู้สาเหตุหยังที่เพิ่นเอาแมงอันนี้มากินเนาะพี่น้อง มันเป็นแมงที่จับอยู่ในต้นดอกแค แล้วก็อยู่ต้นอันผักขมเนาะพี่น้อง มันสิกินใบเกลี้ยงเบิด เฮาน่ะเคยถึกมันเหี่ยวใส่เนาะ แมงชนิดนี้นะ เหี่ยวใส่แล้วพองเลยนะพี่น้อง พองแบบเหมือนน้ำร้อนลวกน่ะ แบบนั้นเลย เฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งกล้าเอามากินพี่น้อง เพิ่นเอาลงในเฟซบุ๊กเตือนภัยเนาะว่าห้ามกินเด็ดขาด คนที่เพิ่นบ่ฮู้หั้นนะ สงสัยเพิ่นบ่ฮู้บ่เรื่องใดเนาะ เป็นตาย้านแฮงอันตรายเนาะพี่น้อง ห้ามเด็ดขาดเด้อ แมงชนิดใดที่เฮาบ่เคยกินก็อย่าไปกินพี่น้อง คือเฮาก็เห็นแมงแคงเนาะอยู่ในต้นหมากบวบ คล้ายๆแมงแคงขาขงนั่นแหละ เฮาว่าสิเอามาใส่แกงหน่อไม้นะพี่น้อง <laughs> ดีแต่บ่เอามากิน คิดออกว่า เออ เฮาบ่เคยกิน บ่กินดีกว่า แมงแคงนะพี่น้อง หอม หอม ตัวสีดำๆ คล้ายๆแมงแคงขาขง แต่ว่าบ่แม่นเนาะ เฮาก็เลยบ่กิน ดีแล้วตัดสินใจบ่กินเนาะพี่น้อง แล้วก็มาเห็นข่าวที่ว่าคนเสียชีวิตกินแมลงชนิดนี้เนาะ เฮาสิเฮ็ดย่างไปหารถเนาะพี่น้อง หมานี่สิเฮ็ดแนวใด มันสิตามเฮาไปบ่ อย่า อย่า อย่า
น้องเมือนำนะน้อง <laughs> น้องเมือนำนะน้อง โอ้ย บ่ให้เมือนำดอกลูก อยู่ไผอยู่มัน เฮาก็หาฮู้จักกันบ่ฮอดมื้อ บ่ฮู้จักกันก็เมือนำกันได้นะเชอ บ่ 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 บ่ให้เมือนำดอก บ่ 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 ไป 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 บ่เอา
โอ้ เห็ดไข่ พี่น้องอยู่ทางเลย เบิ่งนี่ ป้า บ่มีไผเห็นเลย อยู่กลางถนนเลยพี่น้อง กลางทางที่เขาเจ้า มอเตอร์ไซค์เขาเจ้าเที่ยวหั้นนะ
ถูกเมิน
เออ เห็ดไข่โดนเมิน งั้นเราเอาเอง โอ้ อยู่ทางก็มี พี่น้อง ต้นหมากแดงนะนี่ สามต้นเลย เบิ่งหมากมันนี่ นี่ ใผเคยกินหมากแดงเนี่ยพี่น้องนี่ อันนี้คือหมากของหมากแดง แล้วก็มีเม็ดทางในคล้ายๆ กลิ่นนะ คล้ายๆเม็ดกระถินแก่เนาะ แม่ว่าเพิ่นมักขนาดนี้พี่น้อง เสียดายมันหล่นเบิดเนาะน้องเนาะ
แม่น
ปีหน้าไป เฮาสิมาเอาหมากแดงเนาะพี่น้อง
หมากเพิ่นหล่นไปแล้วเนาะ ต้นเพิ่นนี่กะเอาไปเฮ็ดเสา เฮ็ดหลักเสาพี่น้องนี่
ต้นนั้นก็แม่นบ่จักสีแดงๆ
สามใบเถา
เออ ต้นหมากแดงอยู่แถวนี้ หมากกะบกพี่น้อง อู้ นี่ อุ้ย นุ่ง ชิมมาก่อน มันบ่ เต็มเลยได้อยู่พื้นน่ะ ชิมมาก่อนพี่น้อง มันบ่นี่
ชิมเลย ชิมเลยๆ
หมากกะบกสด
ต้นใหญ่ขนาดเลย โอ้
มันบ่
ไม่ต้องกิน
หวานอยู่นะ มันนะโหน่ง หวานมันนะโหน่ง อร่อยนะโหน่ง
ไม่หิวข้าวอ่ะ
มีประโยชน์นะโหน่ง
ต้นอย่างอันนี้โตเกียว ต้นบุบบ่
อู้ อันอีล้อ
บ่ แกงหน่อไม้เนาะ
หวานอยู่นะโอ้ย อร่อยนะโหน่ง เต็มเลยนะเนี่ย เอาไหมพี่น้องเบิ่งนี่ เอาไหม
เอาไปทำไม
เอาให้คนอื่นกินเนาะ
ใช่
เออหน่อไม้บุ่งเลยหนูเอ้ยนี่ ให้คนอื่นกินซะ
พี่น้องมาเจอมะม่วงไข่เต็มต้นเลย อยู่เถียงเขาเจ้าเนาะ แต่ว่าคือบ่หล่นล่ะ เด้หล่นอยู่เด้
มีอยู่นะนง ขอหน่อยเด้อขอเก็บหน่อย
หล่นเมื่อกี้นี่ เมื่อก่อนนะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บ้านกันค่ะทุกคน วันนี้น้ำมันไม่หมดเพราะว่าใส่มาแล้ว ไปใส่เด้อันนี้ หาเห็ดเปล่า ค่อยๆนี่ พอเห็ดละโงกเห็ดเพาะพี่น้อง เต็มเลยวันนี้อีก พอ
อะไร
เห็ดใครเห็ดละโงกเห็ดเพาะ เต็มเลยเนาะ ว้าโทษพี่น้องเลยเข้าไปหาคือว่า อึดแท้ ไปกลับบ้านมานี่
ลูกบ่มีแฮง
มองที่เพิ่นขายคือหลายแท้ โพสพี่น้องเลย พี่น้อง
เจอด่าน
เจอด่านใกล้บ้าน มาจะหาเห็ดตำรวจสิลัดวันนี้พี่น้อง โถ มีตำรวจเสย โอ้ my god รถติดเลยมองนี้ เก็บดอกอัญชันให้อังเปาก่อนพี่น้อง10 ดอก นี่ ดกดกน้องเบิ่งนี่เต็มเลย ขนาดเก็บตลอดผู้ใดน้องเอ้ยกินอะไรได้พุ่น มาพี่ลูกแม่เก็บให้ลูกมามามา มาแม่เก็บให้อยู่พี่มากินพี่เร็วๆ ไป มาพี่ลูก มาพี่
ต้นดอกอัญชันอยู่นี่นะครับ ต้นดอกอัญชันอยู่นี่นะครับแม่
มาพี่ลูกมาพี่ อันนี้ลูกนี่
โอ้ย
เปา เปามาพี่ เร็วๆลูก กินเท่าละดอกได้